สวัสดีนะคะ สุวิภาแสงสุโตค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนสุก็อยู่โครงการน้ำเหลกค่ะอยู่ปัตตานีนะคะ ก่อนสุจะมา เจอตัว ผลิตภัณฑ์ของเอเจลนะคะ ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งเขาบอกมาว่า ให้ไปกินตัวนี้แล้วจะดีขึ้น
พี่สุเป็นอะไรคะ
เป็นมะเร็งมาก่อนค่ะ ระยะ3แล้วค่ะ3เข้า4แล้วค่ะ
พอพี่เริ่มรู้ว่าพี่ป่วยเนี่ย พี่รู้สึกยังไง
มันจะเป็นแบบเหมือนคนแบบหนาวๆร้อนๆอาการครั้งแรกก็นึกว่าเราเป็นไข้แต่ทำไมเราเป็นไข้แบบเป็นไม่หายสักทีก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจสาเหตุไม่เจอ คิดว่าเราเป็นไวทอง ช่วงตอนนั้นล่ะรอบเดือนก็จะหมดแล้ว ประมาณ43จะมีรอบเดือนมามากมาไม่หยุดเลย ตอนนั้นพี่อยู่อเมริกาไปทำงานกับเพื่อนที่อเมริการ้านอาหารไทยที่อเมริกา ก็มีความรู้สึกว่า ไปหาหมอเวียดนามหมอเวียดนามก็ตรวจไม่เจอ แต่ว่าช่วงนั้นน้ำหนักจะลงมากอยู่ประมาณแค่4 เดือนน้ำหนักลงประมาณเกือบ15 โลจะผอมมากผอมดำ ก็ไม่รู้สาเหตุอะไรไปอยู่ประมาณ11 เดือนก็กลับมาเมืองไทย มากลับมาก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเซ็นทรัลหมอบอกว่าลำไส้บวมหมอว่า จะมีการจะผ่าตัด แล้วเสร็จแล้วพี่ก็ กลัวไม่ผ่าก็เอายามาทานแล้วหมอก็ฉีดยาให้ ก็หยุดอยู่ประมาณสัก5-6 เดือนพี่ไปหาหมอเลย
พี่คะคำว่าลำไส้บวมเขาก็ไม่ได้บอกว่าพี่เป็นอะไร
ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรค่ะบอกว่าจะว่าลำไส้บวม พี่ก็ยังไม่รู้สาเหตุตอนนั้น ก็หยุดไปประมาณปีละ6 เดือนอะไรเนี่ยพี่ก็ไม่ไปหาหมอเลย ก็มันปวดท้องมาปวดมากปวดจนตัวงอเดินไม่ได้ปวดท้องข้างซ้ายนะคะ ปวดมาก ก็ไม่รู้สาเหตุไปตรวจยังไงก็ไม่เจอว่าเป็นอะไรคิดว่าแต่ตัวเองอ่ะเป็นโรคกระเพาะ
ค่ะ
ไปตรวจตั้งหลายโรงพยาบาลก็ไม่เจอมาเจอที่พระมงกุฎว่าเป็นจุดดำๆที่ข้าง
ที่ไหนคะ
ตรงข้างๆแบบกับโพรงมดลูกนะคะ
เท่ากับว่าพี่เป็นในโพรงมดลูก
จ้าตรงกลวยไตนะใกล้ๆจ้า
ป่วยไตนะคะ
พอเสร็จแล้วหมอก็ยังไม่บอกว่าเราเป็นอะไรหมอจะบอกว่า ตรวจอาการถามอาการแล้วก็เป็นยังไงมั่ง ก็ไปหาหมอทุกอาทิตย์ จากทุกอาทิตย์ก็มาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วหมอก็นัดถี่ขึ้นหนีขึ้นแล้วหมอก็มีการฉีดยาเฮ้ยทำไมเราแพ้ฉีดยามาเราก็แบบว่ามีการคลื่นไส้อาเจียนตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งยังไม่รู้หมอเองก็ยังไม่บอกหมอก็ได้แต่รักษาตามขั้นตอนที่หมอให้ไป
ค่ะ
ไปหาหมออยู่ติดติดกันอยู่ประมาณ6 เดือนทุกอาทิตย์เลยอยู่ตรงเนี้ย ก็ไม่หาย ไปทานยาทำยังไงก็ไม่หาย เป็นดูพักใหญ่ๆ คุณหมอบอกไปให้ไปเข้าอะไรนะเรียกอะไรอุลตราซาวด์
อัลตราซาวด์
อ่า ฮะพอเสร็จต้องให้เจอเป็นจุดดำๆพอจุดดำหมอก็บอกว่า หมอก็ไม่พูดแต่มีหมอมีพยาบาลมาคุยกันเยอะเลยว่า พี่เป็นเคสอะไรไม่รู้เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งให้ไปพบหมอบอกเป็นเนื้องอก
ในส่วนที่พี่เป็นเนี่ยความรู้สึกของพี่ที่คนรอบๆข้างเนี่ยเขาก็รู้ว่าพี่เป็นจากอะไรคะจากพวกกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยไหมคะที่พี่
ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าพี่เป็นอะไร
และในเรื่องของกลิ่นที่พี่เคยเล่าให้ผมฟังว่ามันมีกลิ่นเหม็นออกมาเลยนะ
อ๋อตอนนั้นนะพี่เป็นแล้ว
เหม็นขนาดไหนอะคะที่แบบคนรอบข้างรู้สึกได้
เหม็นแบบออกมากลิ่นเน่าๆอ่ะเหม็นเหมือนคนแบบเลือดเสีย
ค่ะ
เหมือนกับคนที่แบบมีรอบเดือนเสร็จแล้วแบบว่ามันมีกลิ่นออกมาที่ไม่ดีอ่ะ ถ้าใครไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยมันกลิ่นเน่าๆกลิ่นเลือดเน่าๆอ่ะ
ออกมาเลยแต่เราไม่รู้ไม่ได้กลิ่นแต่คนอื่นได้กลิ่น
ได้กลิ่นจ้ะคนอื่นได้กลิ่นมานั่งใกล้ๆเราจนลูกสาวบอกคุณแม่กลิ่นคุณแม่เน่าๆคุณแม่เป็นอะไรอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำก็ดูว่าใช่ เรารู้ตัวเองว่า หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยสบายใจก็ต้องไปหาหมอไปหาไปบ่อยๆพักหลังๆอ่ะรู้สึกมันจะผอมลงผอมมากน้ำหนักเหลือจะประมาณ40กว่าโล
ค่ะ
ประมาณ49โลผอมมากผอมดำแล้วมารู้ระยะหลังอ่ะที่ว่าตัวเองเป็นมะเร็งผ่าตัดแล้ว
ก็เลยผ่าตัดทำคีโมแล้วนะคะ
ทำคีโมแล้ว
แล้วพี่มารู้จักผลิตภัณฑ์เอเจลได้ยังไง
พี่เอาของอ่ะของที่แบบเครื่องประดับอ่ะพวกเป็นพวกหินพวกเพชรพลอยอะไรไปคืนที่พี่เขาที่อยู่ที่ไอที ไปบอกพี่เขาถามว่าคุณสุเป็นอะไรบอกว่าสุเป็นมะเร็งพี่ เขาก็สุก็แบบ พี่ก็สงสารบอกว่าสุเชื่อพี่อะตามไปดูที่เอมบาสเดอร์นะ อันนี้มันอาจจะช่วยคุณสุได้ พี่มันคืออะไรเขาบอกมันเป็นแบบอาหารเสริมชนิดหนึ่งมาจากอเมริกา สุก็ลองไปดูนะบอกเงี้ยไปลองดูเผื่อมันจะแก้ไขได้เผื่อมันจะช่วยตัวสุได้
ค่ะ
พี่ก็ไปดู
พี่ก็ไปดูที่ประชุม Ambassador วันนั้นใช่ไหมคะหลังจากนั้นพี่ก็ตัดสินใจรับประทานเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็
ได้ฟังใครพูดไหมวันนั้นมีคุณหมอ
มีคุณหมอพูดแล้วก็มีคนไปแชร์ประสบการณ์บอกว่าคุณแม่เขาเป็นละหาย
ค่ะ
ว่าหายปวดท้องเราเป็นเหมือนเรานะปวดท้องไม่รู้สาเหตุแล้วเสร็จแล้วก็ ยังไม่ทานไปซื้ออีกวันอาทิตย์ไปซื้อแล้วก็ขึ้นเครื่องไปประมาณ3 ทุ่มไปถึงปัตตานีประมาณ2 ทุ่มกว่า4 ทุ่มกว่าแล้วเสร็จแล้วก็ยังไม่ทานรุ่งขึ้นอีก2 วันถึงจะทานไปทีเดียว2 ซองมันก็จะท้องมันจะดังขกขักขกขักขกขัก เสร็จแล้วพออาบน้ำออกมาทานอีก2 ซองเป็น4 ซอง ประมาณ11 โมงทานอีกทีละ2ทีละ2เป็น4 ซองวันนั้นทานไปหมด12 ซอง
12 ซองวันเดียว
วันเดียว
ทำไมถึงทานเยอะอย่างนั้น
ทานแบบว่า ไม่เชื่อว่ามันจะหายลองทานได้เยอะดูคือกินไม่กินก็ต้องตายเรารู้ว่าเราต้องตายแล้วว่าลองดูกินแบบประชดชีวิตน้อยใจตัวเอง ที่ลองทานแบบเงี้ยปรากฏว่าทานเข้าไปแล้วแบบ มันทำให้ร่างกายเราแบบสบายสดชื่นมันทำให้ไม่เพลียจากพี่ทานข้าวไม่ได้ทำให้พี่แบบมันไม่เพลียทำพี่เดินไปไหนพี่ไม่เหนื่อยพี่ก็เลยทานเรื่อยๆวันรุ่งขึ้นทานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณครบ20 วันพี่กลับมากรุงเทพไปพระมงกุฎหมอบอกว่า ทานอะไรมาเหรอทั้งผลเลือดอะไรก็ดีขึ้นก็เลยบอกว่าบอกหมอไม่ทานอะไรทานตัวเนี้ยตัวซองเนี้ยให้หมอดูฮะให้หมอดูคุณหมอบอกว่าก็เอาไปอ่านก็ดูคุณหมอบอกว่าเอาไว้ให้หมอดูสักหน่อยหนึ่งก็เก็บไว้คุณหมอดูพออีกอาทิตย์จะลงปัตตานีไปพบหมอใหม่หมอบอกว่าถ้ามีเงินก็ทานเยอะๆเพราะตัวนี้นะมันดีมันไปยับยั้งเซลล์มะเร็งที่จะขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่ให้เราไม่ให้ขึ้นมา พอหมอพูดตรงนี้เราก็ทานแบบไม่นับเลยไม่เสียดายทานเยอะๆ
ตอนนี้พี่สุก่อนทานหลังทานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะเมื่อก่อนนี้ก็เห็นพี่จะค่อนข้างคล้ำแล้วก็
ใช่ค่ะจะผอมแล้วก็จะมีช่วงมันจะเป็นเบาหวานด้วยแล้วจะอ้วนบวม ปัจจุบันนี้ก็หายปกติไม่มีเชื้อมะเร็ง
ค่ะเราอยากให้พี่สุฝากไว้นะคะถ้าพี่สุอยากจะช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยกันนะคะก็ปรึกษาได้
ค่ะก็ถ้าใครอยากถามสุก็ถามได้นะคะว่าสุทานตอนไหนเจอกันก็คุยกันได้ค่ะ
เจอกันทุกปี นะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่สุมากนะคะที่แบ่งปันประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ